สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม นะครับช่องแอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ อาการสำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะผมก็จะพาสมาชิกนะครับ มาคำนวณนะสูตรนะ สูตรหลักร้อยกับหลักหน่วยบนตัวเดียวเทียบชนกันสองสูตร นะครับ สมาชิกบางท่านอาจจะงงสูตรร้อยกับหน่วยบนยังไง นะครับ ก็หมายความว่า เลขสองสูตรเนี้ยนะตัวเดียวนะสูตรที่หนึ่งนี่เลข เลขเด่นตัวเดียวสูตรที่สองนี่ก็เลขเด่นตัวเดียว สองสูตรเนี้ยมาได้เฉพาะหลักร้อยกับหลักหน่วยบนทั้งสองสูตรเลย ไม่มีไม่เกี่ยวกับหลักสิบบนนะฮะสองสูตรนี้มาหลักมาได้หลักร้อยกับหลักหน่วยบนเท่านั้นนะทั้งสองสูตรเลยนะสมาชิกนะ ผมนำมาเทียบชนให้พร้อมวิธีคิดวิธีทำช่วงท้ายๆให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิม หากใครที่ชอบสูตรประเภทนี้ก็เตรียมแคปสูตรไว้นะฮะสูตรที่หนึ่ง ร้อยกับหน่วยบนตัวเดียวมาได้นะฮะสูตรที่สองเหมือนกันนะครับร้อยกับหน่วยบนตัวเดียวนะครับ <coughs> เอาก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับสมาชิกนะ นะครับยังไงผมก็ ขอฝากช่องผมไว้ดูกันแล้วกันช่องแอดทรนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนนะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองครับถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยเด้อสมาชิกเด้อ <coughs> เอามาเริ่มคำนวณกันฮะ สูตรแรกนะสูตรที่หนึ่งนะสูตรที่สองสูตรอ่า เอ่อ สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่สองนะครับเลข ตัวเดียวนะครับ มาได้ร้อย นะครับกับหน่วยบนนะ มาดูงวดงวดแรกนะสูตรที่หนึ่งได้เลขสองสูตรที่สองได้เลขแปดอ่ะมันเลขไม่ชนกันเอาพอดอกแปดเจ็ดสองนะครับ ก็สูตรที่หนึ่งนะฮะเลขสอง มาที่หน่วยบนอ่ะสูตรที่สองแปดมาที่ร้อยบนนะก็เหมือนที่ผมบอกเกริ่นไว้นะครับ ไม่เกี่ยวกับหลักสิบบนนะครับ มาได้เฉพาะหลัก ร้อยกับหลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับตามสูตรนะสมาชิกนะอ่ะ ผมมาร์กสีไว้นะครับว่ามันชอบอ่า สูตรมา หลักร้อยกับหลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับถูกเป็นงวดที่หนึ่ง งวดที่สองฮะสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งได้เลขหกฮะ สูตรที่สองอ่า ได้เลขหกฮะอ่ามันชนกันที่เลขหกทั้งสองสูตรเลยพอดอกหกศูนย์ห้าฮะงวดที่สองนี้ ชนฮะชนเลขหกหกมาที่หลักร้อย นะครับ อ่ะถูกงวดที่สอง เอามาต่องวดที่สามฮะ งวดที่สามสูตร หลักร้อยกับหลักหน่วยบนฮะเทียบชนกันสองสูตรสูตรที่หนึ่งได้เลขศูนย์ฮะ สูตรที่สองได้เลขห้า ผลออกห้าสามศูนย์ สูตรที่หนึ่งฮะเลขศูนย์มาที่หลักหน่วยบน สูตรที่สองเลขห้ามาที่หลักร้อยบน นะครับ ไม่ชนนะฮะไม่ชนก็ ต้องมาหลักร้อยกับหลักหน่วยบนเท่านั้นนะฮะ ถ้ามันไม่ชนนะฮะจับเป็น คู่ อ่า คู่โต๊ดร้อยกับหน่วยบนนะสมาชิกนะ อ่าตามนี้เลยครับ <coughs> ซึ่งไม่เกี่ยวกับหลักสิบนะครับ อ่ะ มาต่อกันงวดที่สี่นะครับงวดที่สี่ สูตรที่หนึ่งนะ วิ่งร้อยกับหน่วยบนได้เลขสี่ฮะสูตรที่สองวิ่งร้อยกับหน่วยบนฮะได้เลขสามอ่ะสองสูตรนี้ไม่ชนกันอีกฮะนะไม่ชนก็จับเป็นคู่โต๊ดนะร้อยกับหน่วยบนเท่านั้นนะครับ ดอกสี่ห้าสามอ่ะ สูตรที่หนึ่งฮะเลขสี่มาที่หลักร้อยบนอ่ะสูตรที่สองเลขสาม มาที่หลักหน่วยบนร้อยกับหน่วยเท่านั้นเด้อสมาชิกเด้อ ร้อยกับหน่วยเท่านั้น ตามสูตร ผมมีวิธีคิดวิธีทำให้แจกสูตรเหมือนเดิมนะครับใครที่ชอบก็ เตรียมแคปสูตรไว้เด้อสมาชิกเด้อ เอามาต่อกันงวดที่ห้านะครับงวดที่ห้าสูตรหลักร้อยบนกับหลักหน่วยบนนะเทียบชนกันสองสูตรสูตรที่หนึ่งได้เลขสองฮะสูตรที่สองได้เลขสองอ่ะงวดนี้ นะครับงวดที่ห้านี้จะเหมือนงวดที่สองเลย อ่าที่ชนกันเลขเลขตัวเดียวนะฮะงวดนี้ชนกันที่เลขสองผลออกเจ็ดแปดสอง อ่าเลขสองตัวชนมาที่หลักหน่วย ครับ ที่หลักหน่วยบนเพราะมันชนกันครับถ้าไม่ชนนี้ก็ แจ่มเลยเนี่ยนะถ้าไม่ชนนี่ก็จับเป็นคู่ โต๊ดร้อยกับหน่วยนะครับ อ่ะ ก็ นะครับกราบสวัสดีนะครับ กราบสวัสดีนะครับสมาชิกทั้งเก่าและใหม่นะครับที่เข้ามารับชมนะครับช่องแอดทอน นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ นะครับก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะที่ให้การติดตามนะครับ อ่ะ มาดูนะครับงวดที่จะ งวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาสูตรนี้เป็นสูตรหลักร้อยกับหลักหน่วยบนเท่านั้นไม่เกี่ยวกับหลักสิบนะสมาชิกนะไม่เกี่ยวกับหลักสิบนะ งวดที่ผ่านมาสูตรนะที่หนึ่งได้เลขสี่ฮะสูตรที่สองได้เลขแปดนะฮะ นะครับมันไม่ชนกันอีกแบบนี้แจ่มเลยไม่ชนแบบนี้นะครับเพราะว่า ถ้ามันไม่ชนก็จับเป็นคู่โต๊ดเลยหลักร้อยกับหลักหน่วยบนเท่านั้นพอดอกสี่เจ็ดแปดนะฮะ สูตรที่หนึ่งสี่มาหลักร้อยสูตรที่สองแปดมาหลักหน่วยนะฮะ เพราะตัวเลขมันไม่ชนกันนะครับ มันก็ต้องนะครับมาที่หลักร้อยกับหลักหน่วยบนเท่านั้นนะฮะ เพราะเป็นสูตรร้อยกับหน่วยบนนะครับไม่เกี่ยวกับหลักสิบนะครับสมาชิกนะอ่า ตามนี้เลยร้อยกับ หน่วยบนนะครับ งวดที่ผ่านมาครับ อ่ะงวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหน อ่ะไปดูวิธีทำกันนะสมาชิกนะไอ้ที่ชื่นชอบวิธีทำก็แคปสูตรไว้ได้เลยนะครับ เนี่ยวิธีทำแคปสูตรไว้ครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ ร้อยหน่วยบนสูตรที่สองมาได้ร้อยหน่วยบนเหมือนกันนะครับ วิธีทำสูตรที่หนึ่งฮะนำหลักพันหนึ่งครั้งบวกสิบบนหนึ่งครั้งนะครับ บวกหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกสิบสามตัวท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกเลขหนึ่งคงที่นะครับ ผมพูดเร็วยังไงก็กราบขอโทษขออภัยนะสมาชิกนะ อันดูตามที่ผมนะมาร์กปากกาไว้ ก็แล้วกันครับ อาบวกกันดูฮะห้าบวกเจ็ดลงท้ายเลขสอง สองบวกหนึ่งลงท้ายเลขสามสามบวกหกลงท้ายเลขเก้า อ่ะเก้าบวกเก้าลงท้ายเลขแปด แปดบวกหนึ่งลงท้ายด้วยเลขเก้าฮะ แปดบวกหนึ่งลงท้ายเลขเก้า สูตรที่หนึ่งนะครับได้เลขเก้าฮะร้อยกับหน่วยบนฮะได้เลขเก้า เอามาต่อกันสูตรที่สอง ครับร้อยกับหน่วยบนเหมือนกันนะฮะมาได้ร้อยหน่วยบนวิธีทำนำหลักพันหนึ่งครั้ง บวกสิบสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง ครับบวกหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้ง ก็บวกหน่วยนะสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง อาบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข หกคงที่ นะสมาชิกนะอาบวกกันดูฮะ ห้าบวกเก้าลงท้ายเลขสี่ สี่บวกหกลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกสองก็ได้สอง สองบวกหนึ่งนะครับลงท้ายเลขสาม สามบวกหกคงที่ ลงท้ายเลขเก้าอ่ะงวดนี้นะครับชนกันที่เลขตัวเดียว นะฮะคือคือเลขเก้าเท่านั้นเอง ถ้าเลขเก้ามานะสมาชิกตามสูตรนะ นะครับต้องมาได้นะครับ มาได้เฉพาะหลักร้อยกับหลักหน่วยบนนะครับเพราะว่าตามสูตรจะเป็นหลักร้อยกับหลักหน่วยบนเท่านั้นซึ่งไม่เกี่ยวกับหลักสิบนะครับอธิบายให้สมาชิก นะครับซ้ำๆซากๆนะครับก็สมาชิกก็อย่าเพิ่งเบื่อก็แล้วกันเพื่อสมาชิกท่านไหนเพิ่งเข้ามาติดตามนะฮะ เอามันสูตรอะไรกันแน่แอดอะไรประมาณนี้นะฮะผมก็จะอธิบายให้ฟัง เป็นระยะระยะนะครับก็อย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะสมาชิกนะเป็นสูตรหลักร้อยกับหลักหน่วยบนนะครับนี่ฮะซึ่งไม่เกี่ยวกับหลักสิบนะ มาได้หลักร้อยกับหลักหน่วยบนเท่านั้นเลขนี่ฮะสูตรดูตาม หัวกระดาษเลยนะครับ เป็นหลักร้อยกับหลักหน่วยบนมาได้นะเป็นเลขตัวเดียวเทียบชนกันให้สองสูตรนะครับ งวดนี้สูตรที่หนึ่งนะครับได้เลขเก้า ครับสูตรที่สองก็ได้เลขเก้าอ่ะชนกันที่เลขเก้าทั้งสองสูตรเลยถ้าสมาชิกชอบเลขเก้าก็ พิจารณาเอาเองนะครับนะ นะครับเพราะเลขเก้าเนี่ย ไม่มานานแล้วนี่นะ หรือวันนี้มันจะมาหรือยังไงก็ฝากพิจารณานะครับถ้ามาได้ก็คือหลักร้อยกับหลัก หน่วยบนเท่านั้นนะงวดประจำวันที่ สิบหก ทับเก้าทับหกหกรอลุ้นกันระหว่างเก้าอ่าเลขเก้าจะมาที่หลักร้อยกับหลักหรือจะเป็นหลักหน่วยนะครับก็ฝากพิจารณา ถ้าชอบจัดถ้าไม่ชอบมองผ่านนะขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณครับ